สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่นางมาบอกสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ และบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขมันสิมาตัวใด พี่นางงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกฝันให้บ่าวหน่องฟัง เพิ่นก็ได้รับโชคครับ บ่ว่าจะเป็นเลขของไทยหรือว่าเพื่อนบ้าน เพิ่นก็ได้รับโชค งวดว่าเพิ่นถืก 52 แล้วมาหว่างหั้นเพิ่นก็ถืกเพื่อนบ้านมาตลอดครับ แล้วก็เป็นเลขตัวเดียวๆ นำ เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งถืก เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่นั่งอยู่กลางบ้านเพิ่น บ้านเลขที่เพิ่น 182 182 เลข 8228 นี่ ออกหลายแฮง ออกดูแฮง เลขเพื่อนบ้าน เพิ่นก็ได้รับโชค มาเมื่อคืน เพิ่นก็ได้รับโชคครับ อายุเพิ่น 49 ปี มามื้อนี้ครับ เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง เพื่อได้มีโชคไปนำกันอีก ความฝันมันก็เป็นแค่ความฝันเนาะ ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าสิเป็นแบบใด บัดนี้บ่าวหน่องก็เสียดายคลิปหว่างหั้น คลิปก่อนหน้านี้ ที่เพิ่นได้โชคแล้วบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟัง บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ลองเบิ่งบ่าวหน่อง แต่ว่างวดนี้สิเข้าบ่เข้าอันนี้บ่ฮู้เด้อว่าซั่น ก็เบิ่งเอาฟังเอาละกัน เพิ่นฝันมื้อคืนนี่ล่ะ เพิ่นฝันมื้อคืนนี่ เพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟัง เป็น FC ใหม่ครับ FC ใหม่เพิ่งส่งฝันมาให้บ่าวหน่องได้สองเทื่อนี่ล่ะ แต่ก็บ่ได้เอาคลิปลาวมาเว้าเลย บ่าวหน่องก็ลองเบิ่งบัดนี้ เทื่อนี้เทื่อที่สาม ก็ลองเบิ่งเพื่ออันได้โชคเนาะ เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่า เพิ่นนอนอยู่ เพิ่นได้ยินเสียงรถมันฮ้อง ฮ้องอยู่กลางบ้านเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยตกใจตื่นขึ้นมาเบิ่งรถ ในฝันเด้ พอบัดนี้มาเบิ่งรถแล้วปุ๊บ ฮอยรถเพิ่นน่ะ เป็นเหมือน เพิ่นว่าเหมือนฮอยพญานาค เพิ่นว่า พันรอบรถเลย เพิ่นว่า ฮอยนี่รอบรถเลยเด้ เพิ่นว่านะ ตอนแรกนั้น เห็นแต่ฮอยพญานาค เพิ่นว่าซี้นะ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลย ห้วย คือจั่งเป็นแบบนี้นอ เพิ่นว่า อิหยังประมาณนี้เนาะ เพิ่นอุทานในฝัน พอบัดนี้ พอเว้าแล้วปุ๊บ เพิ่นก็ยกมือไหว้ ถ้าเป็นปู่พญานาคอีหลี ให้เห็นแหน่นา เพิ่นว่า พอเว้าสุดคำเว้าปุ๊บ ปู่พญานาคนั่นโผล่เศียรขึ้นตรงกลางรถเลย เพิ่นว่า โผล่เศียรขึ้นตรงกลางรถเลย เพราะว่ารถมันเป็นรถกระบะเนาะ โผล่ขึ้นกลางรถเลย บัดนี้ โตปู่พญานาคนั่นขดอยู่ในท้ายกระบะ เพิ่นว่าโอ้ยขนคิงลุกเบิดบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น เทื่อแรกเด้นี่ที่เอื้อยฝันอันเห็นปู่พญานาคแบบนี้ว่าซั่น เทื่อแรกเลยเพิ่นว่า บ่เคยฝันสิจักเทื่อว่าซั่น โอ้ย เทิงย้าน เทิงย้าน เทิงดีใจเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่แม่นปู่เพิ่นสิมาให้โชคใหญ่บ่ว่าซั่น ก็บ่รู้คือกันแล้วเพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถาม ทะเบียนรถเอื้อยอีหยัง บัดนี้ว่าเดี๋ยวฟังก่อนบ่ทันจบเพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ปู่เพิ่นยกเศียรขึ้นอยู่ท้ายกระบะรถ บัดนี้ปู่เพิ่นก็เลยพ่นน้ำเพิ่นว่า ปู่ก็เลยพ่นน้ำออก เอื้อยก็เลยนั่น ไปนั่งอยู่หน้ารถเพิ่นพ่นน้ำออกไปทางหน้ารถเพิ่นว่า เอื้อยก็เลยไปนั่งอยู่หน้ารถเอื้อยก็นั่งพนมมือ โตเอื้อยนี่เปียกหมดเลยเด้ แต่ว่า น้ำน่ะเย็นแฮงว่าซั่น น้ำบ่เหมือนน้ำธรรมดาเพิ่นว่า มันเหมือนมีกากเพชรเพิ่นว่าระยิบระยับอยู่ในสายน้ำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอื้อยก็ว่าโอ้เป็นจั่งแม่นเป็นยังบุญเด้อว่าซั่นจั่งแม่นฝันดีคักว่าซั่น บัดนี้ในฝันเพิ่นก็เลยยกมือ พนมขึ้นเพิ่นก็เลยตื่นเพิ่นว่าโอ้บ่ทันอยากตื่นเลยเพิ่นว่ากำลังฝันดีๆว่าซั่น บัดนี้ทะเบียนรถพี่เพิ่นนะครับ6453ครับ6453นี่คือ ทะเบียนรถของพี่นางครับ แล้วก็ทะเบียนบ้านเพิ่น182อายุเอื้อยเพิ่น49ปี มักบ่มัก พิจารณาเอางวดวันที่16สิงหา68บ่าวหน่องให้แนวทางมาแล้วแต่ผู้ใดสิไปซื้อเอาเด้อ ก็บ่ได้ห้ามดอกว่า สิซื้ออีหยังแต่ว่าเพิ่นก็ได้โชคมาตลอดเพิ่นว่าตั้งแต่บูชาพระหลวงปู่มาสิ่งดีๆเข้ามาหลายเพิ่นว่าบ่าวหน่องเอ้ย เอื้อย ว่าเอื้อยสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เป็นตาบ่ได้ก็ได้เพิ่นว่า เบิ่งทรงเป็นตาบ่ได้มันก็ได้เพิ่นว่า ก็บ่ฮู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่า ปู่มาซอย บ่าวหน่องก็ว่ามันก็ อาจจะ สมดุลกันระหว่างความบังเอิญถือจังหวะที่เฮาจะได้ แล้วก็ ความบังเอิญที่ปู่มาอยู่นำอีหยังประมาณนี้ บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะเพิ่นว่าก็อาจสิเป็นไปได้คือกันเพราะว่าเรื่องแบบนี้บ่เกิดกับไผ มันบ่ฮู้ดอกบ่าวเพิ่นว่าแม่นครับ มันต้องเกิดกับตัวเจ้าของ มันจังสิฮู้ บ่าวหน่องก็เลยว่าก็บ่แน่เด้ลางคาปู่เพิ่นมาบอกโชค เพิ่นว่าลองซื้อไว้แหน่เด้อเพิ่นว่า ลองซื้อติดๆไว้แหน่5บาท10บาทก็ยังดี นะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งผู้ใดมักก็ ซื้อเอาเด้อครับเด้อเขียนเอาเขียนไว้แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ6453นี่คือทะเบียนรถของพี่นางครับ6453บ้านเลขที่182อายุคนฝัน49ปี มักบ่มัก ลองพิจารณาเบิ่งแล้วก็ ผู้ใดอยากได้พระบูชาหลวงปู่หน้าตัก 3 นิ้วครึ่ง บ่าวหน่องยังมีให้บูชาอยู่ครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย ถ้าผู้ใดอยากบูชา บ่าวหน่องก็ทักมาหาบ่าวหน่องก่อน สอบถามเบิ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เหรียญหลวงปู่ก็มีครับ มีทั้งเหรียญเม็ดแตงเล็กๆ แล้วก็เหรียญทันหลวงปู่ที่หลวงปู่สรวงปลุกเสกเองก็มีคือกัน แล้วก็เหรียญที่บ่ทันหลวงปู่แต่เป็นเหรียญพระแท้ครับผม บ่าวหน่องเล่นแต่พระแท้นะครับ ผู้ใดได้บูชากับบ่าวหน่องไปนี่สบายใจได้เลยครับ ส่งของไม่เกินวันหนึ่ง วันหนึ่งหรือ 2 วัน ถ้าบ่ติดธุระ อย่างช้าก็คือวันหนึ่ง บ่าวหน่องฟ้าวส่งของให้เลย บ่อยากให้ทุกคนรอนาน ก็ลองแอดไลน์ แล้วก็สแกน QR Code อยู่หน้าจอ ทักมาถามได้ครับผม ปู่อาจสิไปอยู่นำก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด ตะกรุดก็ยังมีครับ ตะกรุดหนุนดวงก็ยังมีให้บูชา ทักมาถามได้ก่อนได้นะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 สิงหา 68 ฝันพี่นางครับ เห็นปู่พญานาคขึ้นรถครับ พันรอบรถเลย มักบ่มัก เลขของเพิ่นก็ลองพิจารณาเอา 6453 นี่คือทะเบียนรถครับ บ้านเลขที่ 182 อายุคนฝัน 49 ปี งวดนี้หวังว่าเฮาสิได้จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้านไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องหาแนวทางมาให้ ถือซะว่าบ่าวหน่องเป็นลูกเป็นหลานอีกคนหนึ่ง เขามาเบิ่งบ่าวหน่อง มื้อใดว่างๆก็เขามาเบิ่ง เพื่อมารับโชคไปนำกันนะครับผม อย่างไรขอทุกคนโชคดี ศรัทธามีบารมีเกิด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ